คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลักเข้ามาหยังคิดหยัง เส้นวิ่งเส้นเส้นลูดเพิ่นนะคะ มันสิบ่ท่านแม่ตา อันบอกแนวทาง
ไม่มือแรงเพิ่นก็เขียนให้แล้วนี่มือแรงนี่
ค่ะ
ผู้ใดสนใจอยากจะ
เออ
เอามาแรงกับของเพิ่นอันนี้อยาก
เช่าบูชา
มือแรงนี่ของเพิ่นล่ะมือแรงของ
รู้เลขลักของตาไหม มาอยากรู้เลขลักของตาไหมจ้ะ
พี่น้องทางไกล
ค่ะ
น่ะ
อยากจะเช่าบูชาบ่น้อนี่เนาะ
ได้มาหลักใดจ้า
เพราะว่าคนตาอยากได้เลขลักของตาไหม
ถ้าอยากเช่าบูชาเดี๋ยวแอดจะถามให้เด้อพี่น้อง
มันมันติดเข้าบ่ล่ะ
นี่ทางไกลนะครับสำหรับทางไกล
อันบ่
บ่เข้า
เดินทาง
อัน
ก็บ่เป็น
มาก็เดิน
ก็เป็น
หยังให้เพิ่
ทาง
แนวทาง
นไป
มาเลย
พ่อ
น่ะ
นี่แต่
บ่มีผู้รู้ดอกว่าสิ
เบิ่ง
องค์สวยๆ
ออกหยังเขาหยัง
เพราะเพิ่น
องค์งามๆนะครับ
เลขมันก็มา
ตามกำลังศรัทธาครับตามกำลังศรัทธา
ก็มันก็เข้าคู่งวดนั่นล่ะตั้งแต่ผ่านมาก็ได้
แต่ว่าอยู่นี่อาจจะตามกำลังศรัทธานะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากันพี่น้องทางไกลก็จะมีค่า
มันสิมาหลักหน่วย
หลักหน่วย
ส่งค่า
อืม
นั่นอาจจะ
ตัวใดจ้ะ
ต่างราคาแน่เอาก็ไปเบิ่งคุณตาเราจะเว้าแนวทางของตัวเลขให้ฟังนะ
หลักหน่วยขีกมันสิมี มีหนึ่งมีห้ามี
ฟังคุณตาครับ
เจ็ด
มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดหลักหน่วยเนาะ
อ่า อ่ากันมาขีก
ค่ะกันมา
กันมาคู่กะ มีศูนย์มีสี่มีหก มาตัวหนึ่งเป็นได้
ขันมาครู
อ่าอ่า
มีศูนย์มีสี่
มีหก
มีหก
อ่า มาตัวหนึ่งเป็นได้
หืม
มาตัวหนึ่งเป็นได้เลขขึ้นมาเนี่ยเออเออต้องเข้าค่าหนึ่ง
มาตัวใดตัวหนึ่งจนได้เนาะ
อ่า
ขาใดขาหนึ่งจนได้
มาตัวใดก็ยังพี่
แต่มาคูมาศูนย์มาสี่มาหก
หลักหน่วย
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 ถ้าเลขคู่นี่มาศูนย์มาสี่มาหก
อ่า อ่า
ถ้าเลขคีก
แต่เลขขีกเนี่ยมาเจ็ดมาหามาหนึ่ง
มาเจ็ดมาหามาหนึ่ง
อ่า ต้องมาตัวหนึ่งเปลี่ยนได้กันเออกันเออบาง
มาตัวหนึ่งเป็นได้เจ็ดห้าหนึ่งก็มีสามตัวตัวนี้
มีสามตัวแล้วมันสิมา
หลัก
เลขคีก
ตัวหนึ่ง
หลักหน่วยขี้
อืม
มีตัวใดแน่ก็จ้า
เจ็ดหาหนึ่ง
เจ็ด
เอาคุณตาเขียนให้นะจ๊ะ
เลขคีกเจ็ดห้าหนึ่ง
หนูมือบ่ว่างขออนุญาต
อืม
ใส่คุณตาพร้อม
ค่ะ แล้วก็เลขคู่
หลักหน่วยท่าขี้ท่าขี้
ไม่ชอบกว่า ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเลขคู่
หนึ่ง
เอา
เอาไปเบิ่งทางนั้น
เอาเอาเอาปากกามาให้เราเขียนให้นะ
ห้า เจ็ดนะ
เอาลอง
นี่หลักหน่วยเนาะจ้ะ
หน่วย
หน่วยเลขคีก
หน่วยคู่คู่
หน่วยคู่มัน
อืมศูนย์
ศูนย์
สี่
สี่
หก
หก
อืมต้องมาตัวหนึ่งเป็นได้นี่
มาตัวใดตัวหนึง
กันมาคู่กับมาต้องมาอยู่ในสามตัวนี่
ครับ
กันมาที่กับมาอยู่ในสามตัวนี่
อืม
จับใส่กันได้บ่เนี่ย
ฮะ
จับคู่ได้ป่ะจ้ะเอาใส่
พี่นี่ ลอง
จับได้
กันเอาใส่กันได้ป่ะ
ลองจับลองเบิ่งดูละเอาขันเช่นย่าย่าอ้ายจับสิจับตัวใดจับคู่ใด
ห่วยจับกันจับกันที่จับสี่ศูนย์นี่แล้ว
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
จับสี่หกนี่แล้วเออ
สี่หก
สี่หก
เออ นี่ตัวนี้คิดว่า
ครับ คีกได้บ่านี่ ลองจับคู่คีกด้วยครับ
เป็น เป็นที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหา
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
นะครับหาเจ็ด
ตา
ห้าเจ็ด
ขี้กับคู่
โถ
อืม
เอาใส่กันจับใส่กันได้ป่ะจ้า
มากครับ
ได้
อืม
ได้ไม่มีปัญหาหยัง
แต่ว่าต้องให้อัน
เออแต่ว่าที่มักแบบใดเท่านั้น
อืม
มันมักบ่คือกันเด้
มักก็
ค่ะ
จ้า
คือกัน
อืม
สำหรับเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยมักตัวใดครับนี่
เออ มักทั้งหมดนี่
มักทั้งหมดนี่สี่คู่นี่เป็นบ่
<laughs> เออ เออ
สี่คู่นี่พี่น้องเอา
อืม
เออ
มีแค่สี่หางตัวนี้อยู่แต่มือนี้มืออื่นกับมัน
เออ เออ
ค่ะ
มือเลขออกเลยพี่น้อง
เออ
เป็นมือหวยออกแล้ว
ก็มาขอแนวทางจากตาเล่าบ่พลาดจักงวดแม่นบ่ตา
กันนั่นก็ดีว่าบนตัวนี้แหล้วนี่
ค่ะ
หาบน
อืมกันล่างกันซุ่มนี่แหละ
ล่างนี่คือ
ตาปากกาคือบอกแต่เปลี่ยนทางใหญ่ๆนี่ด้วยเปลี่ยนทางนี่แน่
อืม อืม
เอาเห็นแล้วนั่น
เห็นแล้วล่ะอืมอืม
เห็นอยู่เห็นอยู่บ่
เห็นพี่น้องเห็นแล้วนี่
เห็นบ่พี่น้อง
อืม อืม
มันบ่ค่อย มึกบ่ค่อยออกเนาะ
ตัวเน้นตัวนักพี่ว่านี่เอาลองเน้นมึงดู เน้น
เน้นบ่ได้
เน้นบ่ได้
เน้นบ่ได้คือเรียนเสมอ
อืมเน้นบ่ได้เล่นเสมอเลย
เอาตา
เสมอ
สี่ตัวนี่คือเน้นบ่ได้ล่ะ
ขออันนี้
มันเออ
อืมกันเน้นคือเน้นน้ำกันบ่
เน้นก็เน้นน้ำกันเลยกันบ่กล้าเล่นทำนี่ก็ได้
อืม
จักสิว่าจังไดติ
เอาท่อกันรถ
เออ
เอาท่อกันรถบ่ตา
นั่นล่ะเออ
อืม
เพราะว่ามัน
อันนี้ อันนี้หาเจ็ดบ่จ้ะ
กันกันนักนี่ก็คือ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
กันนี่ก็คือนักล่างนี่นะ
อืมหนัก
ตัวใดจ้าหนึ่งห้านี่บ่
ที่นักล่างหนึ่งหากับหาเจ็ดนี่
อ๋อ
หนึ่งห้ากับห้าเจ็ดโอ้จะมันคือเก้าเจ็ดเนาะ
เออ อันสี่ กันสี่ศูนย์กับสี่หกนี่ก็คือบทนี่
เจ็ดหัวหาไม่นะยะพี่เติมหัวหาลงข้างล่างด้วยนั่น
เลขห้าน่ะคือเลขเก้านี่ฮะเออ
ใช่ยัง เนี่ย
ห้าค่ะ
คือตัวเอ็ดนี่ป่ะ
เออนี่ละนี่วะเออนั่นละเอ
ค่ะ
มันสิว่าเป็นเลขเก้า
อ
อ่
ติ
นี
เออ
า
่ ชัดเจนนะพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เอาอยู่แต่มือนี่
พากันมาจะใส่
มาแต่เฮียนนั่นแหละของก็มาของได้ยินข่าวของก็มา
นะ
ค่ะ
อืม
ว่ามันสิบ่ทันบ่โทษดีเพิ่นก็ว่า
มาเลี้ยงแต่เบิ่งเพิ่นสิเขียนให้ตัวใด
เออ
แรง
ผู้ใดสิเป็นผู้เขียนเนี่ยพี่มาแรง
นางล่ำทุ่มเขาฟ้อนนี่แหละ
ที่เขาเจ้ามีส่งกันเป็นบ่
เออ บอกว่ามันสิธรรมดามันสิมี
ต้องมีเนาะพ่อ
บอกมันเนี่ย
อืม
พญานาคเข้าสิงกับ
โอ
เพิ่นก็ได้
้
ที่
ปล่อย
เพิ่นสิใบภาษามือให้บ่
เออเด้อืม
คันองค์ปู่
เว้ย
องค์ปู่องค์ย่าเขามา
เขียนไปแล้ว
เขียน
สิงนี่
ติ
รถบ่
ก็คือได้เลยแมันบ่
เขียนได้ขี้ดินเบิ่งให้เบิ่งล้นแล้ว
เอาหาโมงเย็นพี่น้องรอ
ก็คืองานบวงสรวง
เออ
ติดตาม
ทั่วๆไปเนาะเพิ่นต้อง
เออเออ
นะคะ
มีเนาะเพราะว่าเพิ่นมีองค์ของเพิ่นอยู่แล้วล่ะ
เออนั่นแหละ อืม
คุณตาเล่าว่าบ่พลาดจากงวดถูกทุกงวดนะคะเลขหลักเลข ติดเล่า
พอพลาดงวดอัน งวดสามแปดครับอีหยังกันล่ะ
เจ็ดสาม
เออมาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่า
มา
หนึ่ง
เมื่อน่ะ
ทั้งสามมาทั้งแปด
ห้าห้าเจ็ดนี่เรา
ไป
เออ
ว่า
พ่อแม่เราอยู่วัดกุฎแฮเราก็ให้
เราว่ามาล่างนะคะส่วนบนสี่ศูนย์สี่หก
เออ
ถ้าคู่จะมาตัวนี้มันบอกค่ะ
ถ้าครู
หลักสิบ
เออ
มาคู่จะมา
คือสามตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเตียนได้นี่กันมาครู
ค่ะ
อืม
กันขี้ก็ต้องมานี่สามตัวนี่บ่พลาด
อืมบ่ขาด
อืม
เลยเว้ย เน้นคักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เน้นซ้ำเล่าเน้นให้แล้วล่ะเล่าว่า
จำเน้นคักแล้ว
อืม
บอกให้เล่าเน้นเล่าเด่นให้เล่าว่าบ่กล้าซื้อซ้ำนี่ก็จักสิว่าจังใดว่าซั่นก็เลขบ่กี่คู่เนาะ
เออ
แต่ว่าถ้ากลับได้บ่เนาะนี่ห้าหนึ่ง
ได้
ได้คือเก่าเนาะ
เออบ่ได้ห้ามเด้อครับ
อื
ขึ้นกับอยู่กับไผตลาดไผมัน
ม ค่ะ
ครับ
ปัญญาไผมัน
อืม
ค่ะเลขติดก็จะมีหลักหน่วยมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ด
เออ อืมอืม
ส่วนหลักสิบ
ที่ที่มักมวนกับบ่ได้เงินแล้ว
บ่ได้เงินแล้ว
ค่ะ
เออ
อย่างยี่ยักยี่ย้อนเรื่องจึกจึกยักยักกันว่า
มีศูนย์มีสี่มีหกนะคะ
เออ อืม
จับคู่ให้นะคะเป็นจับคู่ให้ล่างนะคะหนึ่งห้ากับห้าเจ็ด
เออ
สองตัวบน
อืม
คุณตาเพิ่นจับคู่ให้มาสี่ศูนย์กับสี่หก ก็สิถูกใจตรงใจกับหลายท่านหลายคนอยู่ เนาะ
ถือแล้วก็มาทำบุญ
หนึ่ง
ครับ
บนยอดสัตว์
ค่ะ
ครับครับ
เจดีย์เนี่ย
ค่ะค่ะ
อืม
อ่าไม่ใช่เจดีย์นี่ผู้ใดมี หาหาคนที่มาสร้าง
โอ้
ทำบุญนี่ยะ สร้างเจดีย์นี่หายากที่สุด
ครับ
ค่ะ
จังหวัดหนึ่งก็ที่บ่ใครมี
โอ้ ครับบ่ยากบ่ยากกันขอ
อ่า อ่า
อันยอด
ให้เลข
บ่ยาก
ยอดสัตว์นี่ยาวเท่าไหร่ครับ
ขอให้เข้านะครับ
คันเลขเฮา
อืมขอ
สามสิบสาม
เขา
ให้เลขเข้าเข้านะครับ
เมตร
สามสิบสามเมตรนะครับยอดสัตว์
เออ เออ เจดีย์สามสิบสามเมตร
โอเจดีสามสิบสามเมตร
ยอดเจดีย์สามสิบสามเมตรนะ
เก้าเซน เก้า
เก้า
คะ
เซน
เซนเออแต่ยอดสัตว์นี้บัดนี้
เก้าเส้น
ญาติสัตว์นี่เท่าไหร่เพิ่นบ่ได้ อืม
อุ้ยพุ่นน่ะเพิ่นเก่ามาแม่นอีหลีว่าเต็มเวทีแน่นอน
อืม อืม อืม
นะคะบ่ายสีเพิ่นกำลังขนมา
งานใหญ่เนาะ
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของมันอ่าคุณพี่หรือว่าคุณพ่ออ่าเซียนคำนวณหวย
เป็นบุญหูบุญตาแล้ว เอา
อ่าเราก็ให้แนวทางตัวนี้นะครับ พี่น้องคันมักชอบเอาตามเล่านะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับนี่โค้งสุดท้ายของเราก็คือนี่แหละครับนี่
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เด้อ
นี่
กับ
พี่น้อง
ตามนี้นะครับเด้อขอให้พี่น้องโชคดี
คู่ล่างจ้ะจ้ะ
มักชอบ
ครับครับสวัสดีคร
ล่าง
กระจัด
ับ
ถ้าบ่ชอบกระพานนะคะ
หนึ่งหากับหาเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวทางของตัวเลขนะคะ เข้ากับไปพิจารณาเบิ่งเอาวิเคราะห์เอา ก็ถูกผิดก็เป็นไปได้เสมอนะคะ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ
ของพ่อบ่มีอั่นสามโตนบ่ค่ะ มีแต่สองโตบ่ค่ะ
แต่ถ้าสองตัวนี่ก็พอแล้ว
สองโตกับพ่อเนาะสองโตนี่ก็โห
อืม เพราะมันจ้าจ้าตัวนะ
คุณพ่อนี่เราก็
ค่ะ
อืม
ถูกทุกงวดนะคะฉายาเพิ่นบ่ค่อยพลาดจ้างวดถูกหมด
อืม อืม
ครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูก ถูกเลขประจำตลอดปี จนนับหลงบ่พอ
อืม ถูกผู้งวด
เออคงวดนะ
ถูกทุกงวดจนนับหลง
อ่า
ให้ให้ว่า สิว่าบอกว่าได้แต่ว่า
เออสามแปดก็ถือ
ไม่ นั่น
สามแปด
อ่า
เจ็ดสามดีเนาะค่ะเจ็ดสามหรือสามเจ็ดนี่รางวัลนั่นเห็น
อ่า อ่า
กระถือบนล่าง
ก็ถือสองสองก็ถือเหมือนกัน
สองสองกระถือ
นั่น ทุกงวดความละวาอีหลี
เออ เก้าเจ็ดก็ถือ
กระเป็น ถึงคู่งวดนั่นล่ะจาก
ถูกทุกงวด
อืม
ที่ได้ยินมาว่าบ้านกับบ่ไกลกันเนาะค่ะ
ได้หลายปันใดคุณตาหลายที่สุดงวดใดจ้ะ
ว่าเว้นเสื้อก็มีแต่สิบตัวกับเก้าตัวเท่านั้นแหละก็ถือก็อยู่ แค่นี้แหล้ว
อืมแต่ว่าแห่งบ่พลาด
อืม
ทุกงวด
เขาก็บ่ได้เล่นบางรวย
ค่ะ
การพนันเล่นพ่อได้ฟัง
เพราะว่ามันมี
กันที่ทุกข์ก็ทุกข์แล้วกันที่รวยก็รวยแล้วมันเล่นมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาก็เล่นพอฟังเนาะจ้ะ
อืมเล่นให้มีสติเป็นว่า
ค่ะค่ะ
คุณพ่อ
เมื่อนี้มา ทั้งมาทำบุญทั้งมาได้ตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งได้มาได้ตัวเลขนะคะมาได้มาขอคุณพ่ออยู่ที่วัด
อืม
วัดซื้อวัดอีหยังกันนี่พ่อ
วัดป่าดงยางใหญ่
วัดป่าดงยางใหญ่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งงานรถค่ะ งานใหญ่คักนะคะ เกิดมากับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะอยู่ที่
หรือวัด ป่าโคกส่ง
เป็นบุญหูบุญตาคนกิ้งลูกแม่เร็วไปคือปวด
อำเภอพิบูลรักษ์นะคะท่านผู้ชม
สุดยอด
พญานาคนี่โอ้
กัน
อลังการอลังการ
สองแสนก็เจ็ดนะคะ
การเฮ็ดอยู่สกลนี่ได้ได้แท้ดิ
ได้หยังตา
ได้ยัง
ได้เลข
ได้เลข
อืมเพราะ
เอาเฮ็ดอยู่นี่ก็สิบ่ได้
เอาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเฮ็ดเฮ็ดอืม
อยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิชัดเจนบ่ชัดเจน
อืม
กันละ
คือถ้ากดนี่กรีดจวดให้เลยเพราะว่าอยู่ทั้งฝุ่นมันมันมันฟุ่มแก่
อืม
อยู่นี่เฮาก็ดีเสียก็สิได้คือกันล่ะจ้า
อยู่นี่เฮาก็
นี่ก็ได้คือเก่าล่ะ
มันก็ก็ได้คือกันล่ะแต่ว่าเฮาสิเอาเป็ดบ่เป็ดมัน
เพิ่น ค่ะเพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้าง
มันสิอยู่หม้องหัน เท่านั้น
เพราะว่า
ค่ะ
สร้างเจดีย์นี่ถือว่าไผได้สร้างนี่บุญ
อืม
มีพลา
ใหญ่เด้นี่แม่นบ่ค่ะ
คือว่า
ยิ่งใหญ่
กันผู้ใดบ่มีบารมีก็คือบ่ได้สร้าง
ค่ะ
มาเห็นแล้วก็ผ่านไป
เจดีย์นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
เออมาเห็นแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าใจในศีลในธรรมก็ว่าเออ เกิดมาเป็นคนเทื่อหนึ่ง ช่วงจังหวะ ยามเพิ่นสร้างจังซี่เฮาก็ทำบุญฝากไว้ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่ามันเป็นทางพระพุทธศาสนาเพิ่นสิเอา
ค่ะ
อัฐิธาตุ อันพระอรหันต์ทั้งหลายมาลงมาขึ้นไว้นี้ ทั้งหลายแล้วก็เฮาก็ทำบุญไปเฮาก็มีส่วนที่ว่าเฮาได้ ฝากไปในในทางพระพุทธศาสนานะ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่
คือเงินในบัญชีเฮานี่ล่ะบ่มีผู้ใดไปแยกเอาได้
ค่ะ
เฮาฝากไว้ทางพระพุทธศาสนาเฮาก็
ก็เป็นของเฮาคือเก่าแม่นค่ะ
ไปได้ ก็เป็นของเฮาพุ่นล่ะสิ
มันสินำเฮา
เฮาตายไปเฮา
อ๋อค่ะ
ดวงวิญญาณเฮาพุ่นล่ะสิได้ไปใช้ไปจ่าย
ค่ะ
อืม
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะเพิ่นก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆประมาณปีหนึงแม่นบ่ค่ะ
ความฉลาดอืม ห้าปี
ห้าปีแต่ก็บ่แน่เด้ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดมาแล้วปีกว่าแล้ว
เฮ็ดมาแล้วปีกว่าก็บ่แน่นะคะท่านผู้ชมอาจคันมีโชคใหญ่ขึ้นนี่ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะรอเบิ่งนะพ่อเนาะ
อ่า
ก็บ่แน่อาจสิแล้ว เร็วก่อนแล้วก่อนกำหนดไว้ก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็อาจจะมาพามาติดตามนะคะแต่ว่า ตอนนี้เอาแนวทาง
เมื่อไอ้เว้าพื้นอยู่นี่แต่กี้นี่ เพิ่นกวดตาดนี่ติดเปิดเกลือไว้ทั้ง ต้นไม้ในล้นแล้ว
ตะกี้บ่พ่อ
อืม
เทือกกัน
คือกันกันเพิ่นอยู่องค์เดียวนี่เป๊ะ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 เลยล่ะ
โอ้ โอ
ส้ม้แนวทางของพอบูชานะคะพ่อตา
แสดงว่าภูมิอยู่นี่ก็ดีพ่อ
สุด
บูชา
มาแรงนี่จังได้ก็ได้
ยอดอยู่อยู่นี่ก็ได้
เลขหลักมานะคะ
อืม
หลักหน่วยถ้าเป็นที่นะคะก็จะมีหนึ่งมีหา
ค่ะ มันว่า เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมคัน
หน่วยคู่นะคะก็จะมีศูนย์มีสี่มีหกนะคะคุณพ่อจับคู่ให้แน่พอ
ตะกี้ว่าสันค่ะท่านผู้ชมแต่คุณพ่อเพิ่นก็ให้เลขหลักมานะคะ เลขหลักหน่วยนะคะเลขขี่มีเจ็ดมีห้ามีหนึ่งนะคะคู่มีศูนย์มีสี่มีหกเนาะค่ะจับคู่ล่างนะคะหนึ่งหากับหาเจ็ดท่านผู้ชมกับกลับเอาโรเดอร์ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ล่างนะคะ หนึ่งห้า ข้างตัวเลขของ
บนส่วนบนนะคะสี่ศูนย์กับสี่หกค่ะท่านผู้ชม
จ้าเป็นช่อง
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะที่คุณพ่อนะคะ เป็นถูกมาทุกงวดนะคะท่านผู้ชม ถูกมาทุกงวดนะคะ
คุณพ่อเพิ่นให้ไว้นะครับ
หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะคะสี่ศูนย์สี่หกค่ะท่านผู้ชม แอดกันนำตัวเลขมานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายว่าให้กันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบกันเลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จ้องค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ